ปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนเลยจ้า ปลาแดกเป็นตอนจนในเบิ้งจ้า
อันนี้ยังนอนนี่คือของพยานบ่
ลุงกดอีกแล้ว
คุณนะ
A31
อ๋อปลาแดกจ้าสีกปลาแดกตอนจ้า
จอดูจอดีอยู่บ่ครับได้บ่ลองไป
แบบใดก็ค่ะเรียนได้บ้องทีเดียว
เออ
ไอเสียบมันขางอยู่แบบนี้พ่อ
อื ม
ขางโลโก้
ส่งของ เจ็ด
A30กับ A31
เป็นคือกันเลยบ่
อืม
อันนี้ซื้อจ้ะ
โอ้ ตัวนี้ซื้อ500ครับ
ยั่ว
ตัวนี้ตี
นี่ยัง
ร
ซัมซุงบอุ่ก
นตัวปวดตายแน่นอน
ซัมซุงเด็
เออ
เจ้าต้องตั้งขึ้นสูงๆเลยเนาะ
ซื้อทั่วกันได้บ่เอาได้บ่
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเงินอยู่บ่ ค่ะค้างไว้เลยค่ะ
ไอ้ช่วงนี้เป็นอะไรลูก
จ้ะ ว่าเอา
เออ
ม่วงแก้วขมิ้นมัน
เอามือ บ่หูพัน เจ้าขมิ้นค่ะ
ขั้นก็มี ขั้นบาท
มาได้ไหนนี่มัน
มันก็ไป
ตั้งแต่
เสื้อมันขั้นแต่
31
ดีป่ะ
อืม
ผมก็รู้แล้วผม
สมบ่
<laughs>
สมบ่สมเนี่ย
นิดนิด นิดนิดแต่ตาหวานหวาน
เอา บางทีสภาพงามแน่ผมว่างามผม
เอาบ่ที่บ่
เหมาเอาไปปลาเฮ้า
4,000
8,000
8,000อ่ะ
8,000จ้ะ
อย่างมือ
มันจะดองพูดเธอ
48เท่าไหร่
4832 48 32
เดี๋ยวคุยแข่งให้ออดนั่นน่ะเนาะ
54 20
มันเป็นอะไร
5,000เหรอ
บ่ได้หามันบ่
5,200ล่ะ
บ่ได้หา
เหมาเราจังมา7,000 8,000เนาะ ตัวนี้400
6,000เหรอ 6,000ละ
600
อืม ฉีกปลาร้าด้วยนะจ๊ะ เอาปลาร้ามาฉีกด้วยสิจ๊ะ
180 2 ตัว
ว้า
ตอนเป็นตอน
360 202เอ้ย102ตัว
อันนี้
150 ตัว
6 ตัว
6ตัว
เอาไปไม่
150เป็นเงินเท่าไหร่วะ 369
ซุ่ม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 มึงปลาแดก
204ตัว
เอ้ย
ซุปเปอร์ปลาแดก
นะ
หนึ่งสองสามสี่
คุณยังพ่อ
ปลาร้าว่ามีหนอนมันเป็นปลาร้าของแท้มีหนอนบ่เนี่ย
คูณ 100
อืม มันมา
400 แบตเท่าไรก็ดิสั่งไหมดู
5 โล
5 โล
เอาใช้อีกก็หาโลคือเก่าจ้ะ
5 7 35
ก้อนเดียวนึงเนาะ
5 โลเท่าไหร่
5 7 35
350